สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนลค่ะ บุญกฐินบ้านหนองโอ้ยบ้านยางเตี้ยจ้า กฐินบ้านยางเตี้ย
ได้มาพบคนงามละที่สาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาว่าในพวกน้องขึ้นมาสู่สำราญพบในงานผ้าป่ากฐินสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา สวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอ้ขอฝากทางน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้จากบ้านนา มาน้องฟังประคองความอา ไอ้สงสัยอยากแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ เกิดปีมายากจน มนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองไม่พอแต่งค่าดอกแต่อายพอ ไปพอขอให้น้องคนดีและแก้สิ่งดอกน้องขอวันนั้นวันวิวาห์
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลค่ะ
ได้มาพบคนงามละที่สาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานในพวกน้องขึ้นอาสู่สำราญพบในงานผ้าป่ากฐินสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา สวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอ้ขอฝากทางน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
ว้า กูสิโง่ใส่ไม่ห่างแน่ไดเนาะบัดนี้เนาะ
เอาไม่นางเฮ้ยไม่นางเฮ้ยเราไม่นางเฮ้ยเราไม่นางเฮ้ยเราไม่นางเฮ้ยเอาดัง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 เอาตรงนี้เอาตรงนี้
เรียกไปทั้งพี่น้องนะคะยางเร็วๆเด้อพี่น้องมันจิเบิดเวลาก่อนไปเดาอยู่ในโฮมอยู่วัดผุนเด้อ
เออ
เรียนพี่น้องนะคะเดินเร็วๆนะคะไปถ่ายอยู่วัดแห่งดี
จังไหนจังหวัดไซผู้เดียวเนี่ย
เออ ไปเดาอยู่วัดหมองเดียวมันจังบ่ได้ยาง
ฮะ
เออจังไหนจะมักยางทั้งยางทั้งเดา
ซอย เออ ซอยซอยพี่น้องพังซอย
ถอยมา
ว่าว่าน้ำมือขี้บอลนี่แกงสมเนี่ยมักปานแกงไก่ เขาว่ากินกันได้เขาได้ว่าเรื่องหี ทั้งข้าวขี่สิคนข่วงก็ไปอยู่ ขอไปแขนอูหน่อยนอนเลยแล้วก็ตีกุ๊ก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 
ไข่แน่ตะข้าหูฉี่นี่เอง
เออเขามาฆ่าแม่กูไปผูกอูนอนเตียงไก่ตีแม่งเลย
โอ้ มันเข่าหลุมอยู่บ่เนาะ
ว่าจะไหนลูกพี่ ฮะ
แก่เราก่อนแก่เราก่อน
ว่าแกเราจะได้เยอะ
มีแก่บ่ละไอ้าย
เอ้า อันตัวจากของมือ
ไปหนีไปใจกลับไป แกเป้า บอกน้ำพี่น้องกัน อันไหนครับ บักลาครับ โมโหน้ำแม่มันคือกัน จ้า จ้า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  จ้ายางไว้ไว้แม่ยางไว้ไว้แลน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  เร็ว สิพาไปเดาอยู่บ้านมองเดียวไปเขาห้องเดาเที่ยวเดียว เออโหละละ น้องขอกันลงไปเต้นไหนมาห้องเองคนนั้นติ๊ก โย่ ว่าน้องข่อยรู้ได้เขาว่าได้เบิดมือได้ข่อยเนี่ย มันสิเบิดเวลาก่อนเออ ได้อีกกว่าอยู่นี่อีกคือเก่านั่นล่ะ บ่ไปใส่ดอก เพลงอะไรคะ คันไอ้ายบ่โสด เออกระทำหัวมัน บ่โสดตัวดีสีหัวเขาม้วนคือหยังเนี่ย ได้ยี่สิบบาท เอามายี่สิบบาท จกมา กูบอกเอาเงินจนหอดวัดปีละมั้ง อ่ะ จอดร้านค้าที่ซื้อเบียร์ให้ลังหนึ่งว่าสัน เอ็งเป็ดกับมามีหอดเพลงกบคุณได้อยู่นี่เนี่ย บางนัดมันเปิดให้ดูมันฟังซุมือเด้อ เออได้หอดเพลงลิงคน อาจารย์นัดเราห้องเลยเบิร์ดจูเพลงเราเพลงเล็กหน่อยนี่ เออ จอดจอดแล้วจอดแล้วไปซื้อมา เออ ซื้อมาเดี๋ยวนี้ห้องเดี๋ยวนี้เลย มันห้องว่ายากแต่คันว่าโสดนั่น ห้องง่ายคือหยังนี่คันได้กิน ไปเฮ้าไปไป ห้องแล้ว จ้า สาวมัธยมไม่มาค่ะ ผัวเขาค่ะผัวเขาแต่เรารักกันไม่ใช่ผัวฉันไปแล้วก็ทิ้งซี่แม่มันลงไปเลย จ้า วันไหน ว่างว่าง แวะมาบางหน่อยเป็น ไร จ้า ผู้ใดเห็นใจแม่หีเขี้ยว โอ้ ว่าขา แล้วพาย ว่าพอหลายเดือนหนึ่งมาเพียงครั้งพอไม่หวังได้หรือไป ถึงแล้วมาเป็นเมียไง ฉันไม่ทำแน่นอนกับเมียหายขอบคุณเบียร์สองขวดนะคะ และขอบคุณอีกหนึ่งรังที่จะตามมานะคะ น้อง ไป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 น้องไป มาผัวเขาไม่แถมกันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ใจฉันบางวางไม่สักวันขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหม เอามายังยืนให้มันกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยอย่าไม่รักละไม่ละมา โลกหน้าตาหรือปัญญาขาดตัว พ่อตัวหัวจนไม่ยอมเป็นตา ให้ฉันมาพบถึงมาเวลา เมื่ออาจมาหาเธอก็จะเต ผู้สาว โอ้ยจะไม่ใกล้บอกนั้น เป็นยังเห็นละมาป่ามาคอยเป็นยังเห็นละมาป่ามาคอยให้น้องขอจับมาไหนเสมาเสมากันหาไอ้พม่ายาพระดาขอตกเป็นตุกเลยจะมาสะดวกกูเดียวแรงเรา เราหัวแต่เจ้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อพี่มีเมียแล้ว แอบขโมยเธอคิดว่าแล้วเช่นมีแมวตายามามา